อ่าสวัสดีคนไทยทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตนะ แล้วก็มีเว็บไซต์แบบนี้เกิดขึ้นมาเยอะแยะ หลังๆมานี่งอกเงยเยอะมากนะครับ อ่าสังเกตที่อย่างแรกนะครับ อย่างแรก คือ ยู อาร์ แอล คือ ยู อาร์ แอล ที่ไม่ได้รับการรับรองนะครับ อ่า homedale dot xyz อ่าคืออะไร homedale dot xyz อยู่ดีๆก็วินเฉยเลยครับ ก็เข้าเว็บมา ผมอ่านบล็อกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีมันมีโฆษณาอันนี้ขึ้นมา ก็เลยทำมาทำคลิปมานะครับ ดูครับ เข้ามาปั๊บ นี่แจก Samsung เอส ยี่สิบ นะครับ อ่า ลองไป ลองไปอันอื่นครับ ปิดปิดปิด อ่า homedale dot xyz นี่จะแรนดอมไปอะไร อ่า Galaxy เอส ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ มันมี มันมีเยอะมากมันมีเยอะมาก อ่า เห็นไหมครับ มันไม่ได้แจกจริงๆนะ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ อ่า เว็บนี้มันดีอย่างหนึ่ง คือมันสามารถติ๊กตรงนี้ได้ และดูได้ว่าใครที่สามารถรับข้อมูลจาก ที่เรากรอกไปได้นะครับ อ่า เห็นไหม อ่า คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ คุณเห็นรายชื่อก็ดูเอาเองนะครับว่า อันนี้เขาเป็น partner ของใครนะครับ ก็ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเว็บที่ให้เรากรอกอะไรก็แล้วแต่ลงไปนะครับ อ่า อย่างเช่นนี้ เป็นบัตรกำนัล ถามหน่อยครับว่าทุกเว็บแม่งจะมารวมกันอยู่ที่เดียว เป็นไปได้ไหมครับ อ่า อย่างงี้ บัตรกำนัลช้อปปิ้งฟรี สามพันสี่ร้อย มันมีทั้งพิซซ่า มีทั้ง เค เอฟ ซี มีทั้ง เอ็ม เค มีทุกอย่างครับ ที่มันเป็นที่คิดว่าล่อตาล่อใจแล้วมันเป็นของฟรีนะครับ อ่า อย่างแรกเขาล้วงข้อมูลเขาได้อะไรบ้าง มาอธิบายตรงนี้ครับ เขาได้อีเมลคุณ เขาได้ชื่อนามสกุล ได้วันเกิดครับ อ่า แค่นี้บางบางเว็บไซต์นะครับ มันสามารถเอาไปใช้กู้ข้อมูลได้แล้ว อ่า อีกอย่างหนึ่ง บางคนนะครับ ในการตั้งรหัสอีเมล รหัสเข้า รหัสเข้าระบบอีเมลของคุณนะครับ ใช้อะไร ใช้ชื่อ อ่า บางคนใช้ชื่อตามด้วยวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิดอย่างนี้ อ่า ใช้ปีเกิด เดือนเกิด อ่า ตามด้วยนามสกุล อ่า ใช้ชื่อผสมกับวันเกิด ผสมกับเดือนเกิดนี้ ใช้ชื่อผสมกับปีเกิดอย่างนี้ อ่า มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการเดานะครับ เดารหัสผ่านง่ายขึ้น เออ อ่า เดี๋ยวผมจะกดยืนยันต่อไปนะ ว่ามันจะไปไหนต่อ อ่า เห็นไหมครับ เขาก็ได้เบอร์โทรคุณ ถ้าเกิดคุณตั้งรหัสผ่านตามเป็นเป็นเบอร์โทรเรียบร้อยครับ เขาได้ไปแล้ว อ่า วันดีคืนดีมีคนโทรมา อ่า มีคนโทรมานะครับ มีคนโทรมาหาคุณเสนออย่างนั้นเสนออย่างนี้เขาเอาเบอร์คุณมาจากไหนเขาเอาเบอร์คุณมาจากตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะถามไปเรื่อยๆสถานภาพเป็นอะไร สมรสมีบุตรก็ใส่ไป นะครับการเดินทางด้วยเครื่องบินมันเกี่ยวอะไรครับเนี่ยมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรกับบัตรกำนัลครับ นะครับ ลองกดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ผมคลิกแบบไม่ไม่สนใจเลยอ่ะอ่า มามากกว่าหนึ่งแสนไปเลยครับอ่า เป็นไงครับ รายได้หนึ่งแสน <coughs> ขึ้นรถสาธารณะครับ <laughs> อ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับมันให้คุณกรอกไปเรื่อยๆนะครับอ่า อ่า ดูสิครับว่าจะไปไหนต่อ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมาหน้าเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีปลั๊กอินขึ้นมาอย่างนี้ในโทรศัพท์ก็มีนะครับก็ มันเป็นปลั๊กอินที่สามารถ แจ้งแจ้งเตือนให้เราดูนะครับอันนี้ผมกดปิดไปเพราะว่าผมรำคาญเวลาทำอะไรเงี้ยมันก็จะมีโฆษณา สังเกตไหมครับว่าโทรศัพท์บางเครื่องที่คุณใช้ ใช้ใช้ไปครับเปิดขึ้นมาปั๊บอยู่ดีมี ad เด้งขึ้นมา มีโฆษณา ถ้าฟังพูดว่า ad อาจจะแบบงงๆมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ ผมเห็นโทรศัพท์บางคนเนี่ยเห็นเลยครับก็เปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บ มีโฆษณาขึ้นมาก่อนแล้วครับก่อนที่จะทำอะไรไม่ว่า มันเป็นแบบเหมือนปลั๊กอินที่เด้งอัตโนมัตินะครับคือทำงานอัตโนมัติอ่า ร้านขายอ่าอันนี้ผมจะคลิกไปเรื่อยๆนะครับแล้วอธิบายไปด้วย เนี่ยมันเด้งอัตโนมัตินะครับคืออันนี้ก็คือเป็นแบบ เหมือน เขาเข้ามาแฮกเครื่องคุณไปละครึ่งหนึ่งครับ เออ ก็ระวังนะครับอันนั้นก็คือคุณต้อง จัดการ จัดการนะครับคือจัดการอะไรจัดการล้างเครื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องใช้พวกแอปพวกอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับไป มันสามารถเข้าไปในแอปทุกแอปได้นะครับไม่ว่าคุณจะเปิดแอปอะไรก็แต่เปิด Facebook ปั๊บคุณต้องเจอโฆษณาก่อน เออพวกนี้มันเขียนขึ้นมาเพื่ออย่างนี้โดยเฉพาะนะครับอ่าวนมาตรงนี้นะครับก็มาดูครับมาดูผู้สนับสนุนที่นี่นะครับ นะครับ ผู้สร้างอิทธิพล ทูลูน่าคือใคร รางวัลให้แก่ความคิดเห็นของ Operation อะไรเนี่ยบูเบอรี่แลนด์ ทำการสำรวจช่องการทางตลาด คือคุณสำรวจโดยการใช้แบบนี้เหรอครับมันไม่ใช่ครับอ่า อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ ก็มาดูนะครับก็อย่างที่เห็นครับ กรอกๆไปกรอกไปเรื่อยๆกรอกไปเรื่อยๆครับกรอกดูว่ามันจะสุดที่ตรงไหนครับ อ่า กดยืนยัน อ่าทำรายการ อ่ะอย่างที่เห็นครับมันก็จะวนกลับมา หน้าที่คุณจะต้องไอ้นี่นะครับ จะต้องคือมันไปไหนไม่ได้แล้วคือมันสึงเงี้ยมันก็จะมีอย่างอื่นขึ้นมาให้คุณเห็นอ่ะเออ นะครับ อ่าอย่างที่เห็นครับ x y z อ่าผมลองปิดแถบไปเลยนะครับปิดแถบไปปิดแถบไป ปิดแถบไป ไอ้ชิงโชคสยามผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ อ่ะเนี่ย มันก็จะได้เขาก็จะได้ข้อมูลเราไปนะครับอืมไหนกดปิดไปเอ้าเอามันหายไปเลยเฮ้ย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว คุณสามารถถอน อันนี้มีมาเพื่ออะไรครับ แล้วก็มีแคปชั่นมาด้วยครับ คืออะไรครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะคือถอนอะไรถอนเงินเหรอ อ่ะก็อธิบายง่ายๆครับก็มันเป็นวิธีการล้วงข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับคร่าวๆของคุณโดยเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้งานนะครับชื่ออีเมลนามสกุลอาจจะเอาไปสมัครอาจจะไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ว่า ไม่สมควรที่จะเข้ามากรอกเว็บไซต์แบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ควรทำงานนะครับหรือชิงโชคอย่างอื่นดีกว่านะครับที่ เว็บไซต์นั้นเป็นคนจัดอีเวนต์เอง อ่าคุณสามารถดูได้ว่ามันเป็น Official ตรงที่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าดูเป็น Official นะครับก็ในใน ใน Facebook อย่างเงี้ยอ่า เอ็ม เค นะครับ แม่ง เอ็ม เค สุกี้กดไงวะ อ่าถ้าเกิดเป็น Official อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็น Official นะครับอันนี้เป็นกลุ่มเฉยๆอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าแบบเว็บพวก อะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยครับถ้าเกิดเป็น Official เขาจะมีติ๊กเครื่องหมายติ๊กตรงนี้ครับยืนยันว่าเป็นเพจถูกต้องสาธารณะบริษัทสื่อแบรนด์เนี้ย อันนี้เป็น เว็บไซต์ที่ถูกต้องนะครับถ้าเกิดคุณเข้ามาใน Facebook นะเออมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ครับอ่าอันนี้คือการเขาได้รับการรับรองนะไม่ได้ตั้งขึ้นมานะครับ สังเกตที่เครื่องหมายนะครับอ่าในเว็บไซต์ก็เหมือนกันนะครับเว็บไซต์ คุณสังเกต ยู อาร์ แอล ที่เขาให้ดีๆ ถ้าเกิดมันตรงมันก็ใช่ถ้าเกิดมันไม่ตรงมันผิดไปตัวสองตัวอย่างเงี้ย ลองไล่ดูดีๆนะครับว่าเนี่ยคำว่า Facebook เนี้ยอาจจะเป็น F F C A E อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้มันไม่ใช่เว็บแท้นะครับมันตั้งขึ้นมาเพื่อดักข้อมูลเราครับก็ฝากระวังมาด้วยครับก็สุดท้ายก็ไปแล้วครับก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมาแชร์ข้อมูลอะไรให้ดูอีกนะครับอ่า บ๊ายบาย